สนับสนุนโดย สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่รอฟังซิงเกิลใหม่ของลูกทุ่งสาวแหบเสียงทองป๊อปปี้ ปรัชญาลักษณ์อยู่ ตอนนี้เจ้าตัวก็ปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแล้ว ได้ข่าวกระแสดีวันดีคืนซะด้วย
ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการตอบรับนะคะ แล้วก็ทุกการติดตามเลย เพราะว่าหนูก็อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนรอฟังรอชม
อืม
เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่นะคะ แล้วก็รอเป็นกำลังใจให้กับเพลงนี้ค่ะ หัวอกคนรอค่ะ
อืมแฟนๆคอมเมนต์มาว่ายังไงบ้างที่เราประทับใจ
ก็แบบว่าคิดถึงเสียงนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
อ่า
โอ้ยแบบเขาก็ยังคอยถาเฮาอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกมีกำลังใจค่ะ หัวอกคนรอก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นซิงเกิลที่เป็นเพลงที่มันท้าทายค่ะ <laughs> ท้าทายมากเลย เป็นถึงเป็นเพลงช้า แต่ในบางบางอย่างของเพลงรายบางรายละเอียดก็ยังไม่เคยทำมาก่อน
อืม
หนูไม่อยากพูดคำว่ายาก
อืม
หนูอยากพูดคำว่ามันท้าทายค่ะ ท้าทาย ตอนแรกมันอาจจะแบบว่า เอ๊ะ ทำไมเหมือนยังไม่ได้ แต่ถ้าลองฝึกแล้วได้แน่นอนค่ะ ได้
อืม
พูด พูดถึงแบบว่าถ้าอยากร้องตามนะคะ <laughs> เห็นคนที่บ้านบอกว่า โอ๊ย มันร้องตามยากอย่างเงี้ย แบบก็เลยแบบลองดูค่ะ
ใช่
ลองฟังดูนิดนึง เราจะแบบเวลาเราไปเจอกันที่หน้าคอนเสิร์ต เราจะได้ร้องด้วยกันได้ค่ะ
อ่า
<laughs> ใจ สะเทือนเหมือนโดนมีดหั่น นั่งรอใจสั่น งานวันมัน เป็นมันแล้วหนอ กดเบอร์โทรไป น้ำตาไหลรดลงหน้า จอ โทรศัพท์อายมิดจอลอ ข้อความหน้าจอ ติดต่อบ่ได้ ผู้ประพันธ์เพลงนะคะ แม่นิชชาลิสาค่ะ แล้วก็ผู้เรียบเรียงนะคะ อาจารย์จินนี่ภูไทยค่ะ ชอบดนตรีชอบเนื้อ ชอบเนื้อหาค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็เคยรอแบบคำว่ารอเนี่ย คือเรารอมาตั้งแต่ คือเหมือนยังไง มันเป็นธรรมดาในชีวิตของเราเวลาเราใช้ชีวิตแต่ละวันอะไรบางทีเราก็รอทำอย่างนู้นทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ยังไม่เคยมีเพลงที่มัน แบบ คือมีแต่ขอโทษที่ทำให้รอแบบอันนั้น อันนั้นคือขอโทษเขาที่ทำให้แบบ
ให้เขารอ
ให้เขารอแบบในมุมของการพิสูจน์รักแท้
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยก็คือพิสูจน์รักแท้เหมือนกัน
อืม
แต่เราเป็นคนที่รอเอง อันนั้นเพลงโตขึ้น ตัวก็โตขึ้นเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ขอฝากนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ เพลงนี้ค่ะ หัวอกคนรอนะคะ สะท้อนของความรู้สึกของคนที่เป็นคนที่ เป็นคนที่ต้องรอคอยนะคะ ก็ จะเข้าใจ ของความรู้สึกของหัวอกคนรอนะคะ สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ แล้วก็สามารถขอมาได้ที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะคะ ยังไงก็ขอฝากแฟนๆทุกท่านด้วยนะคะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดหัวอกคนรอค่ะ
ใครที่กำลังอยู่ในโหมดคนรอต้องไม่พลาดซิงเกิลนี้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย